คำให้การของผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยนะทำให้ พลเอกประยุทธ์นี่รอดเลยนะก็อย่างที่ผมบอกแล้วคราวที่แล้วก็ ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยเป็นเรื่องเรื่องการอ่านอะไรเรื่องอะไรอ่านอ่านคำปฏิญาณก่อน เข้ารับตำแหน่งของนายกประยุทธ์ นะถ้าผมจำไม่ผิดศาลท่านบอกว่าเป็นเรื่องระหว่าง นายกรัฐมนตรีกับพระมหากษัตริย์รู้สึกอันนั้นก็จะ ยกคำร้องนะนะครับไม่สามารถตรวจสอบได้อืม นะครับแล้วก็มาคดีอะไรต่อมาผมจำไม่ได้นะอ่าพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ เออ แปลกนะคนอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยแกเป็นคนดวงดี นะ เป็นคนที่ดวงดีดวงแข็งมากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแกดวงดีอะนะ นะว่างๆใครรู้จักพลเอกประยุทธ์ลองถามนี่แกแขวนพระอะไรอืมหลวงพ่อรอดอืมหรือว่า พระวัดไหนอะไรต่างๆนะก็เป็นเป็นคนที่ดวงดีมาก นะเจอกี่คดีเจออะไรต่างๆก็รอดหมด นะครับนะแกเป็นคนที่ดวงดีนะ นะครับเสียงเสริงดีไหมครับนะแจ้งผลการรับฟังด้วยนะ นะเป็นคนที่ดวงดี นะ เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ได้เป็นนะคดีก่อนๆนะ อ่านคำถวายสัตย์ตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะก็ยังอ่านไม่ครบเลย อ่านไม่ครบก็รอดอ่ะ จนเสรีพิสุทธิ์หรือพี่เสรีผมเนี่ยหัวหน้าพรรค พรรคอะไรฮะเสรีรวมไทยอ่ะ นะไปประท้วงประท้วงไปร้องไปอะไรต่างๆในสภาเนี่ย จนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตท้าทายกันนะคุณก็มีเหรียญผมก็มีเหรียญอะไรต่างๆนะนะจนพลเอกประยุทธ์นี่เดือดกลางสภานะนะ เราไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องอีกต่อไปแล้ว นะ นะครับเสรีพิสุทธิ์เนี่ยพี่เสรีนี่ก็อัด นะประยุทธ์เนี่ยหนักเลยนะเรื่องถวายสัตย์ ว่าชอบหรือไม่ชอบแกก็รอดอีกนะ นะเพราะคำตัดสินคดีนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็ทำนองว่านะ ทำนองว่าผมก็ไม่ได้ยืนยันทำนองว่าเป็นเรื่องระหว่างนายกรัฐมนตรีกับ พระมหากษัตริย์ก็ตรวจสอบไม่ได้อืม เออพลเอกประยุทธ์นี่ตรวจสอบได้ไหมเนี่ยยังไงนะนะต่อมาก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ นะรอดอีก เอาไงต่อมาคดีนี้ก็เป็นไง นะเป็นเรื่องระหว่างนี่นะฮะ กองทัพบกกับพลเอกประยุทธ์ในเมื่อกองทัพมาแถลงแถลงต่อศาลว่ามีสิทธิ์เป็นผู้มีสิทธิ์อยู่ได้ อ้างระเบียบ นะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มั้งถ้าจำไม่ผิดขี้เกียจจำพศมีระเบียบอะอยู่ได้จบไม่ง่ายแล้วกัน เป็นบุคคลประเภทหนึ่งที่มีสิทธิ์คือหนึ่ง เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะนะเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ ทำคุณงามความดีกับประเทศชาติ นะแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับนะเออเพราะฉะนั้น พอเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกปุ๊บว่าเป็นไงนะก็เข้าหลักเกณฑ์อีก นะครับเพราะนั้นการอยู่บ้านหลวงหรือจะเรียกว่าอะไรสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่บ้านสวัสดิการเขาเรียกว่าบ้านอะไร บ้าน รับรองก็มีระเบียบก็อยู่ได้ พออยู่ได้ปุ๊บเป็นไงค่าน้ำค่าไฟก็ต้องจ่ายให้ต้องสนับสนุนกันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งผู้บัญชาการทหารบกบอกเป็นเรื่องปกติก็ให้อยู่บ้านได้ก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟตามสมควร เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ดูแลพลเอกประยุทธ์เป็นพิเศษอะไรต่างๆนะครับ และไม่ถือว่าเป็นการได้รับ ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด จากหน่วยงานราชการเป็นพิเศษอะไรต่างๆไม่มี เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไงไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ผิดมาตรฐานจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้อนั้นข้อนี้อะไรไม่ต้องไปฟังเราเขียดนะเยอะแยะมากมายอย่าไปจำเลยเอาเป็นว่า มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยก็ถือว่าสูงไม่ได้ทำอะไรผิดจริยธรรมร้ายแรงอ่ะสรุปแล้วอ่ะเพราะว่ามีสิทธิ์เข้าไปอยู่ น้ำไฟก็กองทัพก็จ่ายให้ก็ถือว่าอะไรก็ให้บ้านอยู่แล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยอ่ะนะเพราะว่าถ้าให้บ้านอยู่แล้วไม่ไม่ให้ใช้น้ำใช้ไฟมันก็ดูกระไรอยู่แล้วก็การใช้น้ำใช้ไฟมันก็พอสมควรไม่ได้เป็นกรณีแสวงหาประโยชน์ นะ เพราะฉะนั้นเป็นไงรอด รอด ต้องใช้คำนี้ นะครับก็แสดงความยินดีกับพลเอกประยุทธ์นะครับ นะอยู่ไปถึงร้อยปีแล้วกัน อยากอยู่ก็อยู่ไปนะก็อยู่ได้อีกสองสมัยนี้ก็สมัยหน้าอีกเพราะยังมีสวลากตั้ง นะสวประยุทธ์ก็คอยยกมือให้อยู่ได้อีกสมัยก็สรุปแล้วก็สมัยนี้ก็สี่ปี นะพอสมัยหน้าอีกสี่ปีก็อยู่อีกแปดปีของเก่าอีกเท่าไหร่อ่ะ อ่ะอีกเท่าไหร่ห้าปีก็สิบสามปี อยู่สักร้อยปีไปเลยนะ นะขับไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปแล้วมันนะก็อย่างว่านะเป็นอย่างนี้นะ มาตรฐานจริยธรรมก็ไม่ผิดอะไรก็ไม่ผิดทุกอย่างนะครับ อ่าว่ากันไป พอมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยก็ต้องผูกพัน นะผูกพันใครบ้างอ่ะโอ้โห ผูกพันศาลอื่น นะครับแล้วก็ผูกพันใครฮะ นะ ผูกพันรัฐสภา นะครับผูกพันคณะรัฐมนตรี ผูกพันองค์กรอิสระ ผูกพันหน่วยงานของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบเอ็ด วรรคท้ายก็ผูกพันหมดก็พูดง่ายถือเป็นบรรทัดฐานใหม่ นะครับ สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองศาลบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐหรือหน่วยงานราชการก็มีหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัยเดี๋ยวนะ การอยู่ในค่ายทหารดีแล้วมองไปทางไหนก็จะรู้จักแต่คนคุ้นเคยกันท่านก็บอกแล้วว่าการอยู่ในค่ายทหารนั้นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้นำประเทศ ต้องให้มันสมเกียรติ นะเท่าที่ผมฟังคำพิพากษาวันนี้นะ ก็ทำนองนั้นนะว่าเป็นผู้นำประเทศมันต้องอยู่ในที่ปลอดภัยไว้วางใจได้นะ นะหันซ้ายหันขวาก็จะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรเงี้ยมันก็เป็นความปลอดภัยสำหรับผู้นำประเทศ ควรจะต้องมีการรักษาความปลอดภัย นะการอยู่ในค่ายทหารก็คุ้นเคยอ่ะคุ้นเคยกันอ่ะหันไปทางไหนมันก็จะเจอแต่คนที่มันเป็นมิตรเป็นอะไรผู้ใต้บัญชาเพราะนั้น ก็ต้องให้สมเกียรติถึงแม้จะมีบ้านพิษณุโลก บ้านพักอย่างอื่นก็ อยู่ระหว่างการซ่อมแซม นะไม่มีเงินซ่อมหรือไงก็ไม่ทราบนะบ้านก็หลังใหญ่ไม่ไปอยู่บ้านพิษณุโลก อืมนะก็ไม่เป็นไรศาลบอกไม่ว่าอะไรก็เป็นสิทธิ์อยู่ได้เพราะนั้นกองทัพบกเข้ามามาแถลงข่าวมาให้การต่อศาลแล้วว่าอยู่ได้ นะครับฟังฟังแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ทั้งหมด หกพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน YouTube หนึ่งพันเก้าร้อย ก็สรุปแล้วก็ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดพัน ก็ประมาณ แปดพัน คนขอบพระคุณมากที่เข้ากันมานะฮะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ อยู่บ้านหลวงก็ไม่ผิดไม่ถือว่าได้ประโยชน์ในลักษณะทรัพย์สิน นะประเด็นแรกประเด็นที่สองก็ อะไรเนี่ย ไม่มาตรฐานจริยธรรมก็ ไม่ได้ผิดอะไรต่ออะไรต่างๆก็สรุปแล้วเป็นคนดี คนดีคนอย่างพลเอกประยุทธ์เป็นคนดีรอดทุกอย่าง ผมบอกแล้วนะครับว่าการตีความกฎหมายเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยการตีความแล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจของตุลาการ วันนี้นะครับมติเอกฉันท์นะครับเก้าต่อศูนย์โอ้โห เก้าต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านี้มีคนบอกห้าต่อสามตอนนี้บอกเก้าต่อศูนย์ก็คือมติเอกฉันท์ลุงตู่ได้ไปต่อ ยินดีด้วยนะครับลุงตู่ได้ไปต่อครับมติเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์ ได้ไปต่อ นะ ลุงตู่ไม่ได้หยุดแค่นี้เพราะนั้นเพื่อไทยก็ นะช้ำไป รักไป ช้ำไปนะครับเพราะนั้นก็เอาลุงตู่ไม่ลงอ่ะ ก็บอกแล้วดูจากอะไรต่างๆเราจะเห็นเลยลุงตู่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรสบายๆชิวๆเดินสายทำบุญไปสมุทรสงครามไปอะไรต่างๆนะไม่มีการมอบหมายงานเราก็รู้แล้วเขาใจเย็นสบายๆเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีพฤติกรรมทำนองว่าถ่ายโอนอำนาจอะไรอะไรต่างๆมีข่าวเล็ดลอดออกมาอ้าวแสดงว่าอะไร ยังวิตกกังวลอยู่แต่ข่าวนี้นี่ดูสบายๆนะครับ นะครับ บางคนบอกอ้าวสมัครกินข้าวไอ้อะไรทำกับข้าวออกทีวีเอากลายเป็นลูกจ้างไป พ้นจากตำแหน่ง สมชายพ้น นะหลายๆคนพ้นนะแต่ทำไมลุงตู่ไม่พ้น นะครับ ก็ว่ากันไปครับ นะ นะ คำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะไปวิจารณ์อะไรในทางเสื่อมเสียไม่ได้ก็ทำไงติดคุกนะติดคุกนะอ่านะครับก็วิจารณ์อะไรไม่ได้ นะเราก็พูดกันได้ได้แต่เพียงว่า เขาคือคนดวงดี นะแต่คนแบบนี้อาจจะมีคนเดียวในประเทศหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถ้าเป็นนายกคนอื่นสมมตินายกคือชื่อธนาธร นายกชื่อ อะไร ชื่อคนอื่นเนี่ยมันมันนายกที่มาจากฝ่ายค้านจะดวงดีไหมเราก็ไม่รู้แต่เป็นนายกที่ดวงดีที่สุด ผมคงพูดได้แค่นี้เพราะว่าถ้าเราไปพูดอะไรมากก็ติดคุกนะติดคุกนะอืม ฮ่าฮ่าฮ่าติดคุกนะอะไรเราก็ เป็นนักกฎหมายทนายความเราก็ต้องเคารพในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็แค่นั้นนะพูดไปก็คุกอืม นะคุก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 ติดคุกนะติดคุกนะอ่ามันก็นั่นนะอืม นะ นะก็หีหิ้วกันแล้วกันนะ <laughs> ก็แค่นั้นมันก็ตามนั้นแหละนะก็บอกแล้วเอาเขาลงยาก นะครับพี่น้องชูสามนิ้วก็อย่างว่าตอนนี้ก็เต็มแยกห้าแยกลาดพร้าวเห็นหลายๆคนกำลังพูดกัน นะด้วยความเผ็ดร้อนทั้งทนายอานนท์ทั้งใครต่ออะไรก็เต็มไปหมดนะ นะ มันเป็นเป็นเรื่องยาก นะวันๆรัฐบาลก็จะใช้อำนาจในการแจ้งความจับอะไรต่ออะไรตำรวจตำรวจก็แจ้งข้อหาหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบหกอะไรต่างๆนะครับ ก็ว่ากันไปนะประเทศเรานะก็ว่ากันไป นะมีลมหายใจก็สู้กันต่อไป นะจริงไหมครับพี่น้องครับ อืม อาจารย์ครับผมเสียภาษียังอยู่ห้องเช่าเลยอ๋อนะ ทหารใหม่ๆก็ นะมันก็ไม่มีที่จะอยู่ ถ้าทหารใหญ่ๆยศเยอะๆระดับนายพล มีเงินเดือนมีทรัพย์สินมากมายบ้านตัวเองไม่อยู่ไปอยู่บ้านหลวง เกษียณแล้วก็ไม่ยอมออกเพราะนั้น นะ มันก็จะเป็นบรรทัดฐานว่าคนเหล่านี้ก็สามารถอยู่บ้านหลวงจนตายพวกนี้ นะพอตายเสร็จแล้วก็เป็นไงทุบบ้าน คงต้องเป็นงั้นต้องอยู่จนจนตายตายเสร็จแล้วก็ทุบบ้าน นะใครเป็นผู้บัญชาการทหารบกเกษียณแล้วก็อยู่บ้านหลวงน้ำไฟหลวงก็คงอยู่ได้ตลอดไปเป็นเป็น เป็นอาชีพที่ดีนะเออ นะ อาชีพผู้บัญชาการทหารบกนี่ดีนะ นะดีนะเห็นบอกมันแล้วก็ยังมีทหารรับชงรับใช้อีกหรือเปล่าเกษียณมาแล้ว นะเห็นเขาว่านะจริงเท็จยังไงผมไม่รู้ไม่กล้ายืนยัน นะ เออคนจนก็จนนะคนมันยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งได้รับประโยชน์จากรัฐ ตำแหน่งยิ่งใหญ่ก็ยิ่งได้รับประโยชน์ เงินก็ไม่ต้องเสียอยู่ฟรีน้ำไฟฟรี ยิ่งตำแหน่งใหญ่ ยิ่งมีทรัพย์สินเงินทองมีอำนาจวาสนายิ่งไปไงได้รับการดูแลมากขึ้น นะยิ่งใหญ่มากก็ดูแลมากขึ้นมากขึ้นเงินก็มากอะไรก็มากส่วนไอ้คนจนชาวบ้าน ทหารข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ไม่มีบ้านจะอยู่ต้องไปเช่าบ้านเขาติดหนี้ติดสิน จนเป็นที่มาของจ่าคลั่งที่โคราช นะครับจำได้ไหม จ่าข้างสุดท้ายก็ต้องไปไงยิงผู้บังคับบัญชาตายเพราะมันไม่มีบ้านจะอยู่ นี่คือปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยยิ่งจนยิ่งต้องจ่าย แต่รวยมากอยู่ฟรี เกษียณแล้วก็อยู่ฟรีนี่ผมพูดภาพรวมนะไม่ได้ว่าใครเดี๋ยวมันก็ไปไงแจ้งจับอีก ยิ่งรวยมากยิ่งใหญ่มากยิ่งมีอำนาจมากยิ่งไม่ต้องอะไร ไม่ต้องปฏิบัติตามระบบระเบียบอะไรทุกอย่างมีข้อยกเว้นสำหรับคนที่มีอำนาจ นะ รวยอยู่แล้วก็ ก็รวยมากขึ้นเหมือนสวพวกชุดปัจจุบันเนี่ยมาจากการแต่งตั้ง ของพลเอกประยุทธ์สมัยคสช คนพวกนี้ก็เป็นข้าราชการบำนาญเดือนหนึ่งตั้งหลายหมื่นรวยฐานะร่ำรวยตำแหน่งใหญ่ๆทั้งนั้น นายพลอะไรต่างๆเยอะแยะก็มาเป็นสสเป็นสวก็รับเงินเดือนเข้าไปอีก นะกินเงินเดือนสองต่อสามต่อได้ทั้งบำนาญได้ทั้งเงินอะไรอะไรเขาเรียกอะไรเงินเดือนสวเป็นแสนกว่า คือยิ่งยิ่งรวยยิ่งมีอำนาจก็ยิ่งได้รับประโยชน์จากรัฐมากขึ้นแต่คนจนยิ่งจนยิ่งต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องเสียภาษีต้องอะไรต่างๆมันแปลกนะทหารชั้นผู้น้อยข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ไม่มีบ้านอยู่ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เกษียณแล้วก็ยังอยู่ได้ เพราะอะไรถือว่าเป็นคนที่มีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและไอ้พวกข้าราชการตัวเล็กๆน้อยๆนะชั้นประทวนอะไรต่างๆพวกนี้มันไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติหรือไงพอเกษียณแล้วต้องไล่มันไป หรือเฉพาะคนที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกเท่านั้นถึงจะเกษียณแล้วอยู่ได้จนตายเพราะถือว่าเป็นคนมีประโยชน์ต่อประเทศชาติไล่ทหารที่อยู่ตามชายดงชายแดนพวกนี้ สามจังหวัดชายแดนใต้ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยพวกนี้มีคุณประโยชน์กับประเทศชาติ บ้างหรือเปล่า ทำไมคนพวกนั้น ข้าราชการชั้นผู้น้อยเกษียณแล้วทำไมไม่ให้อยู่ เก้าสิบวันต้องขนย้ายหนึ่งร้อยแปดสิบวันต้องขนย้ายน้ำไฟต้องออกเองต่างๆมันมันยังไงมันสองมาตรฐานหรือเปล่า หรือสังคมนี้มันเหลื่อมล้ำมากยิ่งใหญ่ยิ่งอะไรต่างๆยิ่งได้รับประโยชน์จากรัฐ นะก็เหมือนการกู้เงินธนาคารน่ะคุณยิ่งรวยมากร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้านคุณกู้เงินธนาคารคุณก็ได้ดอกเบี้ยต่ำแต่ถ้าคุณคนจนคุณจะกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถสักคันคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมรวมแล้วอาจจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเศรษฐีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านไปกู้เงินธนาคารโอ้โห ต่อรองกับแบงก์ต่อแล้ว คือยิ่งเป็นใหญ่ยิ่งได้รับประโยชน์ มากความเหลื่อมล้ำมันก็ขยายมากขึ้นมากขึ้นมันจึงเป็นที่มาของคำว่าชูสามนิ้ว มันเหลื่อมล้ำยิ่งใหญ่มากตำแหน่งใหญ่มากก็เป็นไง ได้รับประโยชน์จากรัฐมาก ยิ่งจนยิ่งกระจอกก็เป็นไงยิ่งต้องช่วยเหลือตัวเองมากขึ้นแต่คนใหญ่ๆโตๆไม่ต้องช่วยครับมีทั้งคนใช้ นะบางคนมีทหารรับใช้ นะ นะเข้าไปเป็นทหารเกณฑ์แทนที่จะไปฝึกทหารก็กลายไปแล้ว นะไปรับใช้ผู้บังคับบัญชา ระบบแบบนี้มันยังมีอยู่นะเขาจึงเรียกร้องให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหารยกเลิกทหารรับใช้ นะคนสมัครเข้าไปรับใช้ประเทศชาติมันก็ต้องไปรบไปฝึกกำลังอะไรมันกลายเป็นทหารรับใช้เลี้ยงไก่ ซักผ้าให้เมียนายทหาร ทำกับข้าวขับรถ ส่งลูกส่งเมียเจ้านายเนี่ยนะครับ